สวัสดีครับมาพบกับเมฆนะครับจากเพจมิตซูเหนือเมฆ by นักบินเมฆนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ มิตซูพระนครสายไหมอยู่ข้างบนนี่นะอยู่ข้างบนนะ วันนี้อาจจะได้เห็นแบบมุมมองด้านนานๆทีจะมาถ่ายข้างหน้านะปกติแล้วกว่าจะแต่งรถลูกค้าเสร็จอะไรอย่างนี้ก็ช่วงเย็นๆแล้วกว่าจะส่งรถอะไรพวกนี้นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเจ้า Xpander Cross สีขาวหลังคาดำอีกหนึ่งคันนะครับผมคันนี้เรียกว่าจัดเต็มนะจัดเต็มของตัวออปชันที่ใส่เข้าไปในรถเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้อง 360 องศา มีแร็คหลังคา แล้วก็ฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะครับสำหรับคันนี้เรียกว่าแน่นๆกันเลยทีเดียวนะครับ แต่ส่วนว่าต้อง โปรโมชั่นเป็นอะไรยังไงต้องติดต่อเข้ามาว่าเป็นยังไงกันบ้าง มาเรามาดูกันก่อนละกันสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ ว่ายังไงบ้าง เริ่มบนมานะครับ Xpander Cross ตัวนี้นะครับ เป็นโลโก้แท้ของ Mitsubishi นะครับ สังเกตได้นะครับ ตัว X จะมีรอยเป็นแบบรอยไม่ต่อเนื่องอย่างนี้นะ แล้วก็สัญลักษณ์จะบางๆนะนะจะไม่เหมือนกับ ที่เป็นตัวอักษรที่แถมไปให้ละกันเนาะอันนี้เป็นของ แท้จากศูนย์เลยนะครับผม ราคาบอกเลยว่าถ้าหาติดเองราคาเอาเรื่องนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม ต่อมานะครับมาดูนะครับ อันนี้นะครับชุดแต่งนะครับไม่ได้มาใส่มาเลยนี่คือ จากโรงงานมาเลยนะครับ ชุดแต่งเรียกว่าสวยงามมากเลย ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ ผมกระจังหน้านะครับขนาดใหญ่มีการตัด ตรงลงมาเพื่อเพิ่มความดุดันแก่ตัวรถด้วยนะครับ และที่สังเกตที่เห็นเนี่ยนี่หนึ่งตรงนี้นะตรงนี้นะฮะ กล้อง 360 องศานะครับตำแหน่งการติดตั้งจะอยู่ตั้งแต่กระจังหน้านะครับหู กระจกมองข้างซ้ายขวาแล้วก็ตำแหน่ง กล้องถอยหลังเดิมที่ติดมาจากโรงงานนะครับ แต่เราก็เปลี่ยนกล้องนะ ไม่ได้ว่าใช้กล้องเดิมจากโรงงานนะครับไม่ได้ว่าเพิ่มเป็นกล้องที่ ความละเอียดสูงขึ้นมาอีกนะครับผมมาดูกันต่อด้านข้างนะครับผม เจ้า Xpander Cross นะครับถ้าสังเกตเห็นได้นะครับ หลังคาคันนี้ทำดำจากโรงงานมาตั้งแต่ อันนี้ถ้าเป็นตัวธรรมดาก็เป็นสีดำอยู่แล้วนะแต่พอนี้ทำหลังคาดำมาทำเป็นงานสีนะครับไม่ใช่งานแรปอันนี้นะเห็นไหมทำสียาวมาเลยนะครับจนถึงตรง ปลายสุดเสา A เลยตรงนี้นะครับผมขอบตรงนี้เลยนะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้ มาดูต่อมามาดูด้านข้างนะครับหูกระจกนะครับ ถ้าเป็นสี โทนเดียวนะครับ ตรงนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ แต่นี่เป็นหลังคาดำนะครับหูช้างก็จะเป็นสีดำด้วยนะครับผมต่อมานะครับ นอกจากนั้นแล้วล่ะเห็นไหมอันนี้คือตำแหน่งติดกล้อง 360 องศาที่ผมบอกนะ อันนี้นะครับ ติดอยู่รอบคันเลยนะครับ ตรงนี้จะบอกเลยว่างานติดตั้งของที่นี่นะครับ ไม่ได้เหมือนที่อื่นนะครับ งานติดตั้งที่นี่มีมาตรฐานนะครับ การติดตั้งกล้องนะครับ มีการ calibrate ตลอดนะไม่ใช่ว่าติดแค่เฉพาะเร่งแค่จบ ว่าตรงแล้วก็จบขนาดนั้นนี้เรามีการต้อง calibrate อย่างดีนะครับ มุมการติดตั้งต่างๆนะเพื่ออย่างหนึ่งคืออะไรคือ ภาพที่ออกมามันจะได้ไม่หลอกตานะครับ ของที่ติดเราไปติดไว้ให้นะครับ ต้องเป็นเรียกว่าคุณภาพที่ดีนะครับ ใช้งานได้จริงนะครับ แล้วก็ปลอดภัยต่อคนขับด้วยนั่นเองนะครับมา มาถึงตัวเบ้ามือนะครับ เบ้ามือตรงนี้นะครับ เป็นสีดำเงานะครับผม เบ้ามือตัวนี้สามารถเลือกได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโครเมียมนะครับ สีโครเมียม สีดำด้านดำเงานะครับ หรือว่าจะเป็นสีอะไร Kevlar ก็ตามนะสามารถเลือกได้เลยครับ สนใจยังไงนะครับเวลาเมฆแต่งรถไม่ได้ส่งให้ลูกค้าดูอยู่แล้วว่า สนใจแบบไหนนะครับ นอกจากที่เป็นแบบอย่างนี้ที่แบบเต็มเบ้าเป็นแบบสปอร์ตอย่างนี้ ยังมีแบบเรียกว่าปีกนกอีกนะครับ แล้วก็มีอีกหลาย ๆ แบบนะ อันไหนที่มันขึ้นอยู่ที่แต่ละรุ่นแล้วกันว่าตัวรุ่นไหนเป็นยังไงเนี่ยผมจะส่งให้ดูแยกกันไปนะครับ ผมมาต่อมานะครับ อันนี้นะครับกันสาดผมก็ มี2แบบแล้วกัน อย่างแรกคือแบบเต็มนะครับ อันนี้ก็คือเห็นไหมสังเกตได้ว่ามันจะออกมาเต็ม จะไม่มีการตัดโค้งเว้าเข้าไปนะครับ หรือว่า2จะเป็นแบบสปอร์ตที่แบบตัดโค้งเว้าเข้ามาเพื่อเพิ่มมิติให้แก่ตัวรถขึ้นมานะครับผม ฟิล์มตัวนี้นะครับเป็นของ American Auto นะครับเข้มนอกสว่างในนะครับกันร้อนดีมากๆนะครับ ตัวนี้เพราะว่าอะไรตัวนี้เป็นนาโนเซรามิกนะครับ แล้วนอกจากนั้นยังรับประกันถึง 8 ปีนะครับ ไม่เหมือนแบรนด์ตัวอื่นทั่วไปนะครับ ตัวนี้เรียกว่าเพิ่มให้เพราะเขามั่นใจว่าของเขาดีจริงก็ถึงรับประกันให้ถึง 8 ปีนะครับผม ส่วนด้านบนนะครับ ด้านบนอันนี้เห็นละ rack Carryboy อันนี้นะครับเจ้าของขอ request เพิ่มขึ้นมานะครับ ติดตั้งเพิ่มขึ้นมา บอกว่ามีราคาพิเศษให้ราคาพร้อมติดตั้งนะครับบางทีลูกค้าหลาย ๆ ท่านอาจจะไป search จากอินเทอร์เน็ตอะไรพวกนี้นะครับ บอกเลยว่าราคาพวกนั้นแน่นอนนะครับ ถูกกว่าจริงแต่เขาไม่มีค่าติดตั้งนะ อันนี้เรารวมติดตั้งไปแล้ว และการติดตั้งเราเป็นมาตรฐานอย่างดีนะครับ ติดตั้งแข็งแรงนะครับ ตัวนี้ใช้ได้จริงนะครับ ตัวนี้รับน้ำหนักได้ประมาณ ถ้าผมจำไม่ผิดประมาณ 100 กิโลนะครับสำหรับตัวนี้เพราะว่ามันน้ำหนักมันจะอยู่ที่ตัว rack ด้านล่างนี่ว่า อันนี้ว่ารับน้ำหนักได้เท่าไหร่นะครับผมมาต่อมามาดูถึงตัวด้านหลังกันบ้างนะครับผม ด้านหลัง ตัวนี้นะครับเมื่อกี้ก็ เราติดตั้งเซ็นเซอร์ให้นะครับเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับ4จุดนะครับ สังเกตได้ตรงนี้นะครับ1 2นะครับคู่ในแล้วก็มีคู่นอกตรงนี้สีดำนะครับ ตรงนี้ เห็นไหมสังเกตไหมครับว่าเราจะใส่ใจเรื่องของสีด้วยเราไม่ใช่ติดว่าสีดำล้วนๆขึ้นมานี่จะมีสีขาวแล้วสับสีดำด้วยเพราะว่าอย่างหนึ่งคือเราไม่ต้องการให้ตัวเซ็นเซอร์มันโดดขึ้นมามากนะครับสำหรับตัวรถนะตอนนี้เราก็เห็นว่ามีการซ่อนสีไว้นะครับผม พร้อมกับนี่สัญลักษณ์ kick sensor ด้วยนะครับ ตัวนี้คันนี้เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ตัวท็อปพร้อม kick sensor นะครับ ราคาบอกเลยว่า เยี่ยม ตัวนี้ไม่แพงอย่างที่คิดและแถมรับประกัน 2 ปีด้วย เพราะว่าถ้าสินค้าไม่ดีจริงๆเนี่ยเราไม่กล้าที่จะรับประกันจากทางร้านได้มาถึง 2 ปีนะครับสำหรับตัวนี้นะครับฝาท้ายนะครับ เปิดออกมาสังเกตไหมว่าขึ้นมาเปิดนุ่มนวลมากนะครับสำหรับตัวนี้การปิดนะครับก็สามารถทำได้หลายแบบนะครับ1คือ kick sensor 2นะครับ ตรงนี้ก็ปิดได้นะครับมี ที่ปิดอยู่นะครับ3นะครับมีที่ปิดจากในรถก็ได้หรือว่าตัวรีโมทนะครับผมนี่ดู ปิดให้ดูนะครับ อันนี้ ยังไงปิดนุ่มมากตอนออกเป็นไงโหสุดยอดนะครับผมแล้วก็ป้ายทะเบียนนะครับตัวนี้ให้ของ Ralliart นะครับบอกเลยว่า ถึงแค่สิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะสำหรับ Ralliart ที่แถมไปให้นะครับถ้าเป็นอย่างอื่นถ้าต้องการจะเพิ่มนะครับเสียตังค์นิดนึงนะครับ เพราะปกติเราจะให้เป็นป้ายพระนครแต่ตอนช่วงนี้เป็นโปรโมชั่นนะโปรโมชั่นที่แถมป้ายกรอบป้าย Ralliart ให้นะครับผมแต่ยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าด้านในมีอะไรบ้างไปดูชมข้างใน มาพบกับภายในกันบ้างนะครับผมคันนี้อย่างที่บอกไปตอนตั้งแต่ตอนต้นคลิปแล้วว่าคันนี้มีกล้อง360องศาด้วยพอดีคลิปมาไม่ทันนะนี้นะครับตัวนี้กล้อง360องศานะครับความคมชัดสูงมากนะครับโดยปกติแล้วถ้าเราเปิดตัวนี้ขึ้นมาเองนะครับกล้องจะเด้งไปอยู่ด้านหน้าตลอดเสมอเพราะว่าเขามองว่าเราเหมือนเราต้องการใช้ในมุมด้านหน้าในการมอง เห็นนะครับผมนอกจากที่เราจะมีถอยด้านหลังถอยถ้าถอยปุ๊บมันจะเปลี่ยนเกียร์มาให้ด้านหลังเองอย่างนี้นะครับผม ไหน แต่พอเรา เหมือนใส่เกียร์กลับปุ๊บนะครับตัวนี้จะเด้งกลับหน้าจอเดิมของดูข้างนอกให้นะครับเวลาจะกดจะให้งานแล้วก็เข้ามาอย่างนี้นะครับผม แล้วก็มีเรื่องของการนะครับนี่สามารถเรียกมองมุมมองได้รอบคันด้วยนะว่าจะมองมุมมองไหนนะครับหรือว่าจะมองด้านนี้ก็ได้ซ้ายขวาหรือว่ามุมมองเพิ่มเติมที่อยู่ตรงนี้ก็มีนะอันนี้สามารถเลือกได้เหมือนกันแต่ตรงนี้นะครับหรือว่านี่มุมวายด้านหน้าเห็นไหมมองมันจะมองกว้างกว่าปกติเมื่อกี้เห็นไหมถ้าเรามองปกติจะเห็นแค่ตรงกรวยอันเดียวใช่ไหมแต่ถ้ามองวายปุ๊บมันถึงจะทะลุไปนู่นเลยไหม ได้มาเพียบเลยว่าเราจะเห็นว่าเรียกว่ามันจะข้อดีของเขาคืออะไรก็คือเวลาเราออกจากซอยอะไรพวกเนี้ยเราต้องการมองให้ค่อนข้างกว้างเพื่อมองว่ามีรถอะไรมาหรือเปล่าเราใช้ตัวนี้ดูได้นะครับผม แล้วต่อมานะครับนอกจากนั้นแล้วก็มีของตัวนี้สามารถเลือก มุมมองตัวนี้นะครับสามารถ playback ได้นะครับผมแต่ตัวนี้ยังไม่ได้ใส่เมมอยู่นะครับก็เลยมันจะไม่มีอัดอยู่ในตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวต้องใส่เมมก่อนนะครับผม memory ก็สามารถเดิมๆที่ให้ไปก็คือเป็น32 GB นะครับสำหรับลูกค้าตัวนี้สามารถรองรับถึง64 GB ในกรณีลูกค้าต้องการที่จะอัดเพิ่มเติมแล้วกันเนาะ เรื่องระยะเวลาการอัดนะครับผมจะบอกเลยว่ามันขึ้นอยู่กับการที่เราใช้งานรถด้วยบางท่านอาจจะใช้วันหนึ่งอาจจะขับรถประมาณ 5-6 ชั่วโมงหรือว่าบางท่านอาจจะใช้ชั่วโมงเดียวระยะเวลาที่จะเก็บได้อะมันก็เรียกว่าจำนวนวันมันก็จะแตกต่างกันไปเนาะมันก็อยู่ที่ลูกค้าว่าจะใช้ขนาดไหนแต่ถ้าลูกค้าต้องการเพิ่มเติมก็เพิ่มได้นะครับจาก32เป็น64หรือว่าลูกค้าอยากจะเก็บไว้นานๆลูกค้าอาจจะเอาถอดไปเสียบเข้าในคอมพิวเตอร์ไว้หรือว่าอาจจะซื้อเมมเพิ่มมาก็ได้แล้วแต่ลูกค้าเนาะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับนอกจากนั้นแล้ว เรายังมีเพิ่มเติมของตัว Quick Charge นะครับ Quick Charge อยู่ด้านล่างให้ด้วยนะอยู่ด้านตรงนี้นะครับ ตรงนี้สามารถใช้โทรศัพท์ที่รองรับ Quick Charge เข้ามาใช้งานได้เลยนะครับผม นอกจากนั้นแล้วยังมีอะไรนะครับมาดูกันนะตัวนี้ หน้าจอ 12 นิ้วนะครับตัวนี้เลยบอกว่าเป็นตัวใหม่มานี่เลยบอกว่า ตอนนี้ผมบอกเลยว่าตอนนี้ผมจะเริ่มเปลี่ยนจากสเปค 14 เป็น 12 แล้วเพราะว่าอะไรอย่างหนึ่งดูนะครับตัวจอนะครับ เรียกว่าบางมากๆนะครับตัวนี้แล้วก็มีความคมชัดของเขาให้ด้วยนะครับอันนี้เห็นไหม เห็นไหมโอ้อย่างชัดเลยตัวนี้นะครับผมแล้วก็ตัวจอบางนะครับตั้งแต่สังเกตถ้าเทียบกับตัวจอ 14 นะตัวนี้ 12 นี่ยังบางกว่าอีกนะแล้วก็ข้อดีของเขาคือเวลาเรามองกระจกหลังนะครับจอ 12 นะมันจะพอเห็นกระจกมองด้านหลังบ้านเนาะจะไม่เหมือนตัว 14 14 จอเขาจะใหญ่เวลาเรามองกระจกหลังมันจะค่อนข้างบังเรียกว่าบังค่อนข้างเยอะเลยเนาะอันนี้ก็เลยพวกผมอ่ะตอนนี้เลยมองกันแล้วว่าเราคำนึงถึงความปลอดภัยของลูกค้าด้วยเนาะเราก็เลยจะเปลี่ยนสเปคจาก 14 เป็น 12 นะครับแล้วก็ข้อแตกต่างมันแค่นิดเดียวเองจอจาก 14 เป็น 12 นะครับแล้วก็ผมจะบอกอย่างหนึ่งว่ามันคุ้มมากเลยในการที่ลูกค้าจะมองว่าเฮ้ยมันถูกลงหรือเปล่าจริงๆบอกว่าตัวนี้ไม่ได้ถูกลงนะครับสำหรับ 12 ตัวนี้นะ 12 ตัวนี้แพงกว่าตัว 14 อีกนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวใหม่มาความคมชัดเยอะกว่านะครับแล้วก็บางกว่าด้วยนะครับสวยงามกว่าด้วยนะครับผม ยังไงเป็นไงบ้างดูนานๆยิ่งชอบนะครับสำหรับตัวนี้นะเดี๋ยวเราไปสรุปกันดีกว่าว่าคันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเจ้า Xpander Cross หลังคาดำคันนี้นะครับราคาอยู่ที่ 966,000 บาทนะครับแต่ถ้าเป็นสีอื่นนะครับเป็นเทาดำสีบรอนซ์เริ่มต้นที่ 946,000 บาทนะครับแล้วก็ถ้าเป็นสีขาวหรือตัวสีเขียวเทานะครับอยู่ที่ 956,000 บาทนะครับผมส่วนโปรโมชั่นนะครับต่างๆผมเลยบอกเลยว่า ขึ้นอยู่ที่ลูกค้าเลยลูกค้าอยากได้แบบไหนอะไรยังไงเรามาคุยกันดีกว่าว่าเงื่อนไขมันเป็นยังไงบ้างโปรโมชั่นแตกต่างกันอย่างไรนะครับผมยังไงก็ลูกค้านะครับบอกเลยว่ารถลูกค้าออกแบบเองได้เริ่มตั้งแต่โปรโมชั่นเลยแคมเปญอยากได้ยังไงนะครับแต่งรถแบบไหน เพิ่มตรงไหนตัดออกตรงไหนบอกเลยว่าแจ้งเมฆได้นะครับยังไงก็ ติดต่อเข้ามานะครับคุยกันนะครับติดตรงไหนอาจจะมีเคสว่าเรื่องไฟแนนซ์เรื่องต่างๆที่อยากให้ช่วยหรือยังไงแจ้งเมฆเข้ามานะครับแต่ยังไงวันนี้เมฆก็ขอบคุณแต่ก่อนจบคลิปนี้นะครับยังไงรบกวนกดไลค์ให้ก่อนกดแชร์และกด Subscribe หรือกดติดตามนั่นเองนะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยละกันเนาะจะได้ติดตามคลิปดีๆที่เมฆรีวิวลูกค้ามาให้หรือว่าจะเป็นเทคนิคการใช้รถใช้งานต่างๆนะครับเบื้องใช้งานแต่เบื้องต้นต่างๆการดูแลรักษารถอะไรพวกนี้นะครับผมยังไงวันนี้เมฆขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณครับ
The fear when I feel like dying, I'm trying to fly high, but I'm not a pilot, can't deny it. There's some days I feel idiotic, just a product of a system where you're lucky just to make a dollar. That ain't gonna stop me cause my grind's contagious. I'll do what it takes to turn passion to paychecks. And if I go down, I'ma do it on my terms. And every single problem brings a